สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นผ้าขัด นะครับสำหรับขัด ตาไฟรถยนต์นะครับ หรือว่าขัดชิ้นงานที่เราต้องการให้เงานะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าขัดขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็มีแกนให้มานะครับ เวลาเราไปซื้อ ส่วนอันนี้จะเป็น สี่ นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเหมือนกันนะครับ อันนี้จะมีหนัง มีหนังเนี่ยเขาไว้สำหรับ เป็นแกนตั้งโต๊ะนะครับ ที่เป็นเกลียวเดือยหมูนะครับ ก็คือหมุนตัวนี้เข้าไปก็คือจะมีหนัง และแบบไม่มีหนังเราก็จะใช้แบบเนี้ยนะครับ เอาแกนมาต่อนะครับ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถใช้แกนแบบเนี้ยใช้กับหนังก็ได้ ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบที่จะใช้ขัดตาไฟนะครับ ใช้กับสว่านแบบเนี้ยนะครับ ก็คือ ขนาด สาม นิ้วนะครับ แต่ถ้าเอา สาม นิ้วไปใส่กับสว่านใหญ่เนี่ย ก็ให้ใช้เป็นแบบ สี่ นิ้วนะครับ เพื่อที่จะหลบตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้จะไปโดนตัวพลาสติกตาไฟนะครับ ส่วนก้อนอันนี้เขาก็เรียกว่ายาขัดเงานะครับ หรือเรียกว่าไขปลาวาฬนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียก ยาขัดเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ สาม ประเภทนะครับ คือสีเขียว แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีขาว สีฟ้าผมไม่มีให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมจะใช้อยู่แค่สองสีเท่านั้น คือสีเขียวกับสีขาว คราวนี้คุณสมบัติของยาขัดเงานะครับ ตัวสีเขียวนะครับสำหรับขัดสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสผิวดิบเนี่ย เราก็ต้องลงสกอตไบรท์ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสที่ยังไม่เคยถูกขัดนะครับ ถ้าต้องการให้เงาเร็วเนี่ย เราต้องขัดด้วย ล้อสกอตนี่ก่อน หรือถ้าเป็นแบบแท่นตั้งโต๊ะเนี่ย ก็จะต้องใช้ล้อสกอตไบรท์ก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยมาตามด้วยตัวยาสีเขียว นะครับ อันนี้เป็นตัวหลักนะครับ ถ้าใครจะขัดงานสแตนเลสให้ใช้เป็นก้อนสีเขียวนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยมันเป็นงานเก็บละเอียดนะครับ เป็นขี้ผึ้งละเอียด ส่วนมากเขาก็จะใช้เก็บในตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ขัดสีเขียวเสร็จถ้าเราต้องการ จริงๆก้อนสีเขียวเนี่ยก็เงาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ก้อนสีฟ้านะครับ เพราะว่าก้อนสีเขียวเนี่ยขัดสแตนเลสก็เงาแล้วนะครับ ขัดได้ทั้งสแตนเลสแล้วก็ทองเหลืองทองแดงนะครับ ขัดได้ดีนะครับ ส่วนก้อนสีขาวเนี่ยมีไว้เพื่อขัดสำหรับงานขัดเงาทั่วไปนะครับจะเป็นแบบหยาบนะครับผิวของก้อนสีขาวเนี่ยจะหยาบสีเขียวเนี่ยจะละเอียดกว่านะครับสีขาวเนี่ยคุณสมบัติก็คือสามารถขัดแผ่นพลาสติกใสหรืออะคริลิกนะครับที่มีสภาพเก่าแล้วนะครับเหลืองนะครับสามารถขัดพลาสติกอะคริลิกได้เช่นเดียวกับที่เราจะมาขัดตาไฟรถยนต์ในวันนี้นะครับก็คือ ตาไฟรถยนต์เนี่ยก็เป็นวัสดุพลาสติกเหมือนกันนะครับ ตาไฟรถยนต์ก็เป็นพลาสติกนะครับแต่ไม่รู้เกรดไหนนะครับว่าสามารถเอามาขัดได้ ตามที่ผู้ผลิตเขาได้ระบุไว้อยู่ที่ด้านหลังของแพ็กเกจนะครับสามารถขัดพลาสติกได้นะครับก็คืออะคริลิกนะครับตาไฟรถยนต์เหมือนกันก็เป็นพลาสติกนะครับเราก็จะเอาตัวเนี้ยมาขัดนะครับ ครับอันนี้เราก็มาดูตาไฟนะครับที่เหลืองนะครับขอบตรงนี้จะเห็นชัดผมไม่รู้ว่าในในกล้องเนี่ยอาจจะต่างกันแต่ถ้าของจริงเนี่ยตัวนี้จะเหลืองนะครับขอบที่เป็นหนาทึบตรงนี้นะครับ เหลืองพอๆกับพื้นผิวอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถปีศูนย์แปดนะครับก็คือสิบสี่ปีแล้วนะครับ โดยพื้นที่โดยรวมนะครับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกเหลืองนะครับ ก็คือปัญหาก็คือว่าถ้าเหลืองอย่างเงี้ยพอขับรถตอนกลางคืนเนี่ยไฟมันไม่ค่อยสว่างก็มีหลายวิธีแต่ในวิธีของผมเนี่ยจะใช้วิธีการขัดเลยนะครับไม่ต้องมาล้างมาอะไรนะก็ขัดผมก็ใช้หลักการเดียวกันกับการขัดพื้นผิวสแตนเลสให้เงานะครับพอเราขัดครั้งเดียวเนี่ยจะใช้ได้ยาวนานนะครับหลายปีแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลบำรุงรักษายังไงก็คือหมายถึงการล้างรถนะครับเดือนหนึ่งสักครั้งเราก็ล้างรถคือก็ต้องขยันล้างรถหน่อยเดือนละครั้งก็ได้หรือสองเดือนครั้งเราก็เราก็ล้างด้วยแชมพูปกติเนี่ยนะครับพยายามล้างมันก็จะใหม่อยู่เสมอนะครับแต่ถ้าเราไม่ล้างเลยหลังจากขัดไปแล้วเนี่ยเป็นปีสองปีสามปีถ้าเราไม่ขัดมันก็อาจจะกลับมามาเหลืองได้นะครับอาจจะนะครับแต่ เนื่องจากว่าผมขัดชิ้นงานมาเยอะนะครับ ในการขัดเงา ตาไฟรถยนต์นะครับก็จะ ขัดไปเลยนะครับตอนระหว่างขัดอย่าเอามือไปปิดตัวระบายลมตรงนี้นะครับพยายามจับอย่างนี้นะครับอย่าเอามือไปปิดตัวระบายลมนะครับเดี๋ยวสว่านจะพังซะก่อนนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นผ้าขัดเปล่านะครับ ไม่ต้องใส่ยาขัดนะครับ ตอนนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บพวกเศษคราบที่มันติดอยู่ที่ผิวนะครับ โดยไม่ต้องใช้ยาขัดแล้วนะครับ เป็นผ้าดิบเปล่า อันนี้มองผ่านเข้าไปเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยอันนี้คือสะท้อนนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ เห็นเป็นลายเส้น ถ้าเราล้างทำความสะอาดเนี่ยจะชัดมากกว่านี้นะครับ ถ้าท่านลองขัดดูเนี่ยท่านจะเห็นว่า เอ่อของจริงเนี่ยจะขาวใสมาก ไม่มีคราบเหลืองให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตาไฟที่เป็นคราบเหลืองเนี่ยตรงขอบเนี่ยจะเห็นชัดเพราะมันมีความหนาของเนื้อพลาสติก แต่ตอนนี้ก็ขาวเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย คิ้วนี่ขาวเลยถ้าถ้าเป็นถ้าเห็นของจริงนะครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนหลอดไฟตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ตอนที่เป็นคราบเหลืองจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้เห็นเห็นเห็นเป็นหลอดชัดเจนมากนะครับ เนี่ยนะครับ